弱すぎる。
เอาเราภาษาจีนสู้เขาไปหน่อยฟัง
いつもこのスコアなんだ。
เราเป็นใบ้ไปเลย <laughs> พี่บูมเราแกล้งเป็นใบ้ไปเลยอันนี้
ได้เลยเอ็นดู
โอ้ my god เขาไม่รู้จักประเทศไทยหรอ
เขาปั่นเขาน่าจะรู้แหละมั้ง
อ๋อใช่ไหม
誰かジンの、ジンのリスナーこっち come on baby。
คนญี่ปุ่นก็มาอยู่ที่ไทยอยู่นะใช่ไหมแถว
ใช่ Thailand Thailand Thailand
ああ、
<laughs>
you know
Yes. ああ。
Hammer Hammer Thailand Hammer
Come on.
Thailand
ああ。
คือแผนที่ประเทศไทยมาแล้วนะ
Thailand
Hey, uh, brother, 彼女はタイ、彼女はタイ、
มาเป็นมาเป็นแผนที่เลย
はちじゅうさんにん
彼女はタイ。
เต็มแผนที่
なんていけるわけねえだろ、おい。
彼女はタイ。
何がはちじゅうさんにんだよ。はちじゅうさんにんってなん、どういうことだ、これ。
Hey, hey, 友達、 she's a 彼女はタイ、彼女は。
あ、台湾、タイ、
タイ、やや、タイ、タイ、タイ。
タイ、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 
ใช่เป็น hammer ไง
タイ、タイ。
や、タイ、はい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 。
ค้อนค้อน
Do you know บัวขาวบัวขาว boxing boxing บัวขาว
หนึ่งคนหนึ่งดอกกุหลาบทุกคนหนึ่งคนหนึ่งดอกกุหลาบ
おー、
Darren hi
おー、
boxing บัวขาว
おー、行く ぞ、みん
Hey, boom!
หนึ่งดอกกุหลาบทุกคนหนึ่งดอกกุหลาบ
な。みんな行く ぞ。
yes
let's go let's go let's go
あー、
let's go
Why, why you're so cute?
みんな行くぞ。
โอ้มันอีกนี้ทำไม
あ
ทุกคนคนละดอกกุหลาบคนละดอกกุหลาบคนละดอกค่ะ
อีกนี้ทำไมก็
あ、
กุหลาบคนละดอกค่ะกุหลาบคนละ
可以吗可以吗可以吗
おー、
ดอกเร็วเร็วเร็วทุกคนทันไหมทันไหมทันไหมทุกคนทุกคนทุกคน
綺麗だ。ああ。
タイです。
ทันไหมทันไหมทันไหมเร็ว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 
私はタイです。
ค่ะไปค่ะไปค่ะทุกคนไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
เธออธิบายเหมือนแม่ของฉัน
Boom, she's a, uh,
เธออธิบายเหมือนแม่ของฉัน
yeah,
What?
그녀는 우리
yeah. Wow.
ทุกคนช่วยผมด้วย
Boom, narak.
ผมน่ารัก yes thank you
Narak. Boom, you really twenty-five? Right? Wow.
ขอบคุณค่ะ
Wow.
บ้านเราสู้ๆหน่อยเร็วบ้านเราสู้ๆหน่อย สั่งกินให้กำลังใจบุญหน่อยเร็ว
Hey, Fang Fang.
อืม
สั่งกินมาให้ กำลัง
Boom, she's uh, twenty-five years old?
บูม and ฟาง
Really?
yeah
friend บูม and ฟาง we are friend.
อ๋ออ๋อ yes
Wow.
เพื่อนไว้ก่อน <laughs> ค่อยว่ากันขอบคุณค่ะ